Matichon Podcast.
Matichon Podcast เรื่องราวของเจนกูดดอล โดยไพรัตน์ พงศ์พานิชย์ นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ อาจบางทีไม่จำเป็นต้องสำเร็จการศึกษาสูงลิ่ว หรือผ่านงานศึกษาวิจัยมานับไม่ถ้วน เขาหรือเธออาจเป็นเพียงแค่บุคคลธรรมดาธรรมดาผู้หนึ่ง ซึ่งใช้หัวใจและสมอง เฝ้าสังเกตอย่างอุตสาหะ อดทนและถี่ถ้วน ด้วยความคิดและจิตวิญญาณที่เป็นเสรี เหมือนอย่างที่เจนกูดดอลได้รับการยกย่องเชิดชูว่าเป็นผู้บุกเบิกและปฏิวัติการศึกษาว่าด้วยพฤติกรรมของชิมแปนซี จนได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งวานรวิทยามาจนถึงทุกวันนี้ เจนกูดดอลเป็นชาวอังกฤษ เริ่มต้นงานวิจัยยิ่งใหญ่ของเธอในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เมื่อเดินทางมาถึงพื้นที่ป่า ซึ่งในปัจจุบันนี้คือวนอุทยานกอมบี้สตรีม ในประเทศแทนซาเนีย กูดดอลซึ่งมีอายุเพียง ยี่สิบหก ปี ไม่เคยทำวิจัยใดๆมาก่อน ไม่มีปริญญาทางด้านวิทยาศาสตร์ใดๆติดตัว อันที่จริงเธอไม่ได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้วยซ้ำไป สิ่งที่ใกล้เคียงกับงานวิจัยที่สุดเท่าที่กูดดอลเคยทำมา ก็คือการร่วมทีมวิจัยขณะเป็นนักศึกษาในฐานะเป็นเลขานุการทีมวิจัยเท่านั้นเอง กูดดอลบอกว่าเพราะไม่เคยมีประสบการณ์ใดๆมาก่อน ทำให้เธอสามารถเฝ้าสังเกตตัวอย่างในงานวิจัยของเธอในสภาพธรรมชาติได้ ด้วยจิตใจที่เปิดกว้าง และด้วยความคิดที่เป็นเสรี ปราศจากมโนคติใดๆ เธอปฏิเสธที่จะทำตามขนบธรรมเนียมการวิจัยสัตว์ในวงวานรทั่วไปในเวลานั้น ด้วยการตั้งชื่อให้กับชิมแปนซีทุกตัวที่เธอพบและเฝ้าติดตามสังเกตพฤติกรรมแทนที่จะกำหนดเป็นตัวเลขเรียงลำดับที่นิยมทำกัน พื้นที่ป่ากอมบี้ทำให้กูดดอลได้พบกับฮูโกฟาลาวิก ช่างภาพชาวดัช ผู้เป็นสามีในเวลาต่อมา เขาถ่ายภาพเธอในระหว่างทำงานวิจัยที่กอมบี้มากมายหลายพันภาพ แต่ภาพที่โด่งดังที่สุดสำคัญที่สุด เป็นภาพที่ถ่ายไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่แสดงถึงการพบกันของกูดดอลกับฟลินต์ชิมแปนซีวัยทารก ในภาพกูดดอลทรุดนั่งลงกับพื้น ยื่นแขนขวาออกไปหาฟลินต์สุดแขน ในขณะที่ฟลินต์ลูกชิมแปนซีตัวแรกที่เกิดที่กอมบี้ หลังจากกูดดอลเดินทางมาถึง ก็ยื่นแขนข้างขวาออกมาหาเธอ เพื่อรับการสัมผัสอย่างฉันมิตร ภาพดังกล่าวตีพิมพ์เผยแพร่เป็นครั้งแรกในนิตยสาร National Geographic ฉบับประจำเดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ที่ภาพปกเป็นภาพของกูดดอล อีกภาพระหว่างศึกษาวิจัยที่กอมบี้ ซึ่งภายในเป็นภาพชุดผลงานของฟาวลาวิกในหัวข้อการค้นพบใหม่ๆในหมู่ชิมแปนซีที่แอฟริกา ปีเดียวกันนั้น นิตยสารฉบับนี้ก็ตีพิมพ์สารคดี ที่เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยของกูดดอลเผยแพร่ตามออกมา สำหรับกูดดอลภาพดังกล่าว ซึ่งเธอบอกว่าเมื่อเห็นทีแรกก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีนัยยะสำคัญอะไร แต่เมื่อผนวกเข้ากับสารคดีชื่อ ผู้คนแห่งป่าเหล่าชิมแห่งกอมบี้ กลายเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่บีบบังคับให้โลกวิทยาศาสตร์ต้องยกเลิกแนวคิดที่ว่ามนุษย์เท่านั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกนึกคิด มีบุคลิกภาพ มีจิตใจ และมีอารมณ์ ภาพนี้กลายเป็นผู้บุกเบิกแนวทางใหม่ในการทำความเข้าใจว่าสัตว์นั้นเป็นอย่างไร และแสดงให้เห็นว่ามนุษย์อย่างเราไม่ได้แยกขาดจากอาณาจักรสัตว์ แต่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของมันเท่านั้น เธอเป็นคนแรกที่สังเกตพบว่าชิมแปนซีก็สามารถใช้เครื่องมือในการหาอาหารได้ เมื่อพบว่าชิมบางตัวใช้ใบหญ้าค่อยๆแหย่เข้าไปในโพรงปลวก เพื่อกวาดมันออกมาเป็นอาหาร ในขณะที่โลกวิทยาศาสตร์ในเวลานั้น เชื่อกันว่าการใช้เครื่องมือในลักษณะเช่นนี้ถูกจำกัดเอาไว้ให้เป็นเพียงของมนุษย์เท่านั้น เจนกูดอลไม่เพียงปฏิวัติแวดวงวิชาการทางด้านวานรวิทยาไปชนิดไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกเลยเท่านั้น เธอยังเป็นผู้บุกเบิกการทำงานในแวดวงวิทยาศาสตร์สำหรับผู้หญิงขึ้นมาอีกด้วย โดยการช่วยให้ทุกคนตระหนักและยอมรับมุมมองของสตรีในชุมชนวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ มาร์คไรท์ผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ขององค์กรการกุศล World Wildlife Fund บอกว่า กูดดอลคือหญิงสาวตัวเล็กๆที่บอกว่าสตรีก็มีดีเพียงพอที่จะทำงานวิจัยภาคสนามที่เป็นงานวิจัยชั้นหนึ่งได้เช่นกัน จนในเวลานี้กลุ่มคนที่เป็นผู้นำในการศึกษาวานรวิทยาทั่วโลกกลับเป็นผู้หญิงไม่ใช่ชายอีกแล้ว เจนกูดดอลใช้เวลาอยู่ในกอมบี้เกือบ สามสิบ ปี อุทิศตัวเฝ้าสังเกตศึกษาชิมแปนซีรุ่นแล้วรุ่นเล่า กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังมากมาย เธอเสียชีวิตอย่างสงบในบ้านพักที่นครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากได้รับชื่อเสียงรางวัลมากมายนับไม่ถ้วน ทั้งเหรียญเกียรติยศ ปริญญากิตติมศักดิ์ ทำให้ต่อมาทุกคนเรียกเธอว่า ด็อกเตอร์กูดดอล จากหลากหลายมหาวิทยาลัย เครื่องราชอิสริยาภรณ์จากราชสำนัก เรื่อยไปจนกระทั่งมีการรวมตัวกันเสนอชื่อเธอเข้ารับรางวัลโนเบล ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ นักแสดง นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชื่อดัง กล่าวสั้นๆ ไว้อาลัยกับเธอเอาไว้ว่า คุณคือฮีโร่ของผมครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ